สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องกายกาย ชาแนลก็มาอีกแล้วนะคะ วันนี้ช่องกายกาย ชาแนลก็จะมาแนะนำเข็มจักรโพ้งนะคะ ซึ่งเข็มจักรโพ้งเนี่ยเขาจะมี อย่างเดียวค่ะ รหัสของเขาก็คือ DC คูณ 1 ซึ่งมีหลายยี่ห้อหลายราคาแล้วแต่ความแข็งแกร่งของเหล็กนะคะ ใช้ได้ทั้ง จักรโพ้งเล็ก ที่เป็นจักรตัวเล็กๆหัวสีเขียว แล้วก็จักรโพ้งใหญ่ซึ่งเป็นอุตสาหกรรม 3 เส้น 4 เส้น 5 เส้นใช้ได้หมดนะคะสำหรับจักรโพ้งเข็มจักรโพ้งเนาะ เข็มจักรโพ้งเนี่ยจะมีอย่างเดียว รหัสของเขา DC คูณ 1 มีเบอร์เหมือนกันค่ะ เบอร์ 11 เบอร์ 14 16 18 20 แล้วแต่ความหนาความบางของผ้าที่เราจะโพ้งเนาะที่เราจะเย็บ ผ้าหนาก็ใช้เข็มให้มันเบอร์ใหญ่หน่อย ผ้าบางก็ใช้เข็มเล็กค่ะ เพื่อไม่ให้ผ้ามันแตกมันยุ่ยมันหลุดมาก อย่าลืมกดติดตามคลิป ดีๆนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ บ๊ายบาย